จังหวัดสุพรรณบุรี ดินแดนสุวรรณภูมิ เมืองที่ปรากฏร่องรอยหลักฐานอารยธรรมเก่า ลุ่มแม่น้ำที่มีความโดดเด่น ด้านอัตลักษณ์ วัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตที่เรียบง่าย รุ่งเรืองไปด้วยพระพุทธศาสนา หลวงพ่อแจ่ม หลวงพ่อแบน แห่งวัดเดิมบาง พระอริยสงฆ์ผู้เป็นดั่งเนื้อนาบุญของชุมชน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน สอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียว วัดเดิมบาง เดิมชื่อวัดคงคาราม ตั้งอยู่เขตอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อแจ่มได้อุปสมบทเมื่ออายุ 22 ปี โดยเมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เคยนิมนต์หลวงพ่อแจ่มไปปฏิบัติศาสนกิจในพระราชวัง แต่หลวงพ่อแจ่มได้มอบหมายให้พระอิ่มเดินทางไปแทน โดยท่านได้รับมอบของพระราชทาน อาทิ บาท ปิ่นโต พัดรอง เป็นต้นค่ะ หลวงพ่อแบนท่านมีประวัติที่ค่อนข้างเลือนลาง แต่สันนิษฐานได้ว่าเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2414 ซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่า หากมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่ใด นิมนต์หลวงพ่อแบนและหลวงพ่อโตวัดวิหารทองไปร่วมงานสวด ลูกนิมิตจะกลิ้งตกหลุมไปได้เองค่ะ วัดเดิมบางแห่งนี้ ท่านยังได้รับชมพระอุโบสถเก่าแก่ ที่มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังไว้อย่างงดงาม พิพิธภัณฑ์บ้านเรือนไทยที่สะท้อนวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของคนไทยโบราณในการสร้างบ้านปลูกเรือนเพื่ออยู่อาศัยค่ะ หลวงพ่อมุ้ยแห่งวัดดอนไร่ วัดดอนไร่ตั้งอยู่ตำบลหนองสะเดา อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อมุ้ย พุทธรักกะขิโต หรือพระครูสุวรรณวุฒาจารย์ พระอริยสงฆ์แห่งอำเภอสามชุก ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2431 ตรงกับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ณ บ้านดอนไร่ อำเภอสามชุก ท่านได้เข้าอุปสมบทเมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2465 ที่วัดดอนบุพาราม ท่านมุ่งมั่นในการพัฒนาวัดดอนไร่ให้มีความเจริญ เน้นการศึกษาพระธรรมวินัย ขยันในการศึกษาหาความรู้ โดยเฉพาะในเรื่องคาถาอาคม เพื่อนำมาอนุเคราะห์แก่ญาติโยม ซึ่งในสมัยนั้นบ้านดอนไร่ยังไม่มีความเจริญอย่างในปัจจุบันค่ะ ในสมัยท่านได้มีการสร้างถาวรวัตถุต่างๆไว้อย่างมากมาย โดยปัจจุบันมีผู้เดินทางเข้ามากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อมุ้ย ณ มณฑปหลวงพ่อมุ้ยอย่างไม่ขาดสาย และชมพิพิธภัณฑ์วัดที่ได้รวบรวมวัตถุมงคลสำคัญๆไว้ให้ได้ชมกันค่ะ อำเภอศรีประจัน เมืองอู่วัฒนธรรมท้องถิ่นเพลงอีแซวและสำเนียงเสียงเหน่อ ได้ปรากฏนามพระอริยสงฆ์ที่ถือกำเนิดริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณแห่งนี้ คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ประยุตโต ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่า นักปราชญ์พระพุทธศาสนาของโลก มีผลงานโดดเด่นในด้านพระพุทธศาสนามากมายค่ะ ท่านถือกำเนิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปีพุทธศักราช 2481 ณ บ้านใกล้ริมแม่น้ำสุพรรณบุรีฝั่งตะวันออก บริเวณตลาดศรีประจัน เมื่อวัยเยาว์นั้น ท่านมีสุขภาพไม่แข็งแรง บิดามารดาจึงได้ให้ท่านบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบ้านกลาง ตลอดช่วงระยะเวลาที่ท่านภาคเพียรในการมุ่งมั่นศึกษา โดยการผลักดันของท่านเจ้าคุณพระเมธีธรรมสาร สวัยธรรมสาโรธ ผู้เป็นพระอาจารย์ และเป็นแรงบันดาลใจของท่านในการศึกษาด้านพระปริยัติธรรมจนแตกฉาน นอกจากนั้นวัดบ้านกลางแห่งนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจที่สำคัญ อาทิ มณฑปอายุ 400 ปี ที่ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ ด้านหน้ามณฑปมีงานปั้นพระขุนแผนขนาดใหญ่ ซึ่งวัดบ้านกลางถือเป็นต้นกำเนิดของการค้นพบพระขุนแผนจำนวนมากมายหลายพิมพ์ ภายในวัดบ้านกลางยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่น รวมไปถึงหมู่กุฏิสงฆ์แบบโบราณให้ได้ชมกันค่ะเมื่อออกจากตัวอำเภอศรีประจันเราก็จะเข้าสู่เขตอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ท่านผู้ชมจะได้พบกับเจดีย์มหาจุฬามณีที่สูงใหญ่ ตั้งอยู่ที่วัดวรจันทร์ ตำบลโพพระยา อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งเจดีย์แห่งนี้นะคะ ได้สร้างโดยพระอริยสงฆ์สำคัญ ได้แก่ หลวงพ่อพริ้ง หรือท่านพระครูธรรมสารรักษาค่ะ หลวงพ่อพริ้งท่านเกิดในราวปีพุทธศักราช 2409 เป็นชาวโพพระยาโดยกำเนิดค่ะ เมื่อท่านได้ครองตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวรจันทร์ ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถทางด้านการแปลพระปริยัติธรรม การเทศนา การอบรมญาติโยม ลูกศิษย์ให้ได้ดี และตลอดของการครองตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านได้สร้างถาวรวัตถุต่างๆไว้มากมายค่ะนะคะ ท่านยังสามารถเดินข้ามสะพานเชื่อมบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเพื่อข้ามไปยังวัดพร้าวที่เป็นวัดพี่วัดน้องกัน เพื่อไปชมฝูงค้างคาวแม่ไก่ หอไตรโบราณ เรือนกุฏิพระเก่าที่ยังคงสภาพและความสมบูรณ์ไว้ให้ท่านได้ชมค่ะอำเภอบางประมาไม่ได้มีแค่ปลาม้าที่เราทราบกันนะคะวันนี้เราจะขอลัดเลาะลำน้ำไปขึ้นท่าที่วัดน้อย อำเภอบางประมาจังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะ เพื่อไปกราบสักการะพระอริยสงฆ์ผู้เลื่องชื่อในเรื่องของความขลัง เรื่องของเวทวิทยาคม และพระกรรมฐานกันค่ะ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย ชาติภูมิเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เกิดในราวปีพุทธศักราช 2370 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านป่าพลึก ตำบลตะค่า อำเภอบางประมา จนอายุครบบวช ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยที่กรุงเทพมหานคร และยังมีข้อสันนิษฐานว่า ท่านเคยศึกษาวิชาความรู้จากวัดระฆังโคสิตาราม ในสมัยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอีกด้วยค่ะ จนกระทั่งท่านมีอายุ 40 ปีเศษ ท่านจึงได้เดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรี ในสมัยของหลวงพ่อเนียม ท่านได้สร้างถาวรวัตถุและเครื่องมงคลต่างๆไว้มากมาย รวมไปถึงการอนุเคราะห์ญาติโยมที่เดินทางมากราบท่านตามแต่จะสมควรอยู่เสมอค่ะ จึงทำให้วัดน้อยมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก สำหรับจุดหมายสุดท้ายปลายสุดของแม่น้ำสุพรรณในวันนี้นะคะ เราขอเชิญชวนท่านแวะวัดไผ่โรงวัวกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอพาท่านเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อขอม หรือท่านพระครูอุภัยพาดาธร อดีตพระเกจิชื่อดัง ผู้สร้างให้วัดไผ่โรงวัวแห่งนี้ได้พัฒนาจากสำนักสงฆ์เล็กๆ กลายเป็นวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีทีเดียวค่ะ หลวงพ่อขอมเมื่อท่านได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้ตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรม จนมีความรู้ความชำนาญ ต่อมาท่านได้สร้างและพัฒนาวัดไผ่โรงวัวขึ้น สมกับที่ชาวบ้านได้อาราธนาท่านมาเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้เริ่มสร้างพระพุทธโคดม ด้วยทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้เวลาเพียง 12 ปี โดยทูลเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินมาทรงยกพระเกศมาลา เมื่อวันที่ 12 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2512 หลวงพ่อขอม ท่านได้เริ่มงานก่อสร้างอีกมากมาย อาทิ พระกกุสันโธ พระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ค้องและบาทที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระวิหารร้อยยอด สังเวชนียสถาน4ตำบล และที่มีความโดดเด่นสำหรับใครหลายๆคนนะคะ นั่นก็คืองานประติมากรรมหรือภาพปั้นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ นรกสวรรค์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ การจาริกแสวงบุญในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ท่านจะได้สะสมบุญ และสัมผัสกับมนต์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตชุมชนลุ่มน้ำสุพรรณ ที่มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ ด้วยความศรัทธา ความเชื่อ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างมีสติและความมั่นใจค่ะ